ช่วงนี้อย่างที่รู้กันนะครับว่าผมเนี่ยงานยุ่งมากหลายคนในคอมเมนต์มาถามเลยว่าเหนื่อยบ้างไหมได้พักบ้างหรือเปล่าเอาจริงๆดูงานบนโต๊ะสิเต็มไปหมดเลยมันจะค่อนข้างวุ่นวายครับไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ต่างๆที่ทำของดุ๊กปรับให้หรือว่างานสวนต่างๆนะครับ โดยเฉพาะอันนี้ของตัวเองอันนี้คือโมเดลบ้านที่เขาใหญ่ครับ และบรรยากาศในการทำงานของผมเนี่ยก็จะวุ่นวายเพราะว่ามีทีมงานมานั่งทำงานนะครับปรึกษากันนี่เดี๋ยวลองดู surface นี้ด้วยลองครับผมซึ่งอันนี้ฮะคือขั้นตอนในการทำงานผมก็จะมีทีมงานมีผู้ช่วยมากมายเลย อันแน่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเพราะเดี๋ยวพี่มีผู้ช่วยอย่างดีเลย มาดูกันดีกว่าว่าผมมีงานอะไรบ้างอย่างโปรเจกต์นี้เนี่ยนะครับเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่เลยคือจัดสวนที่ลาวเจริญสแควร์ครับและอันนี้ก็เป็นแบบสวนของบ้านลูกค้า แต่ต่อให้วุ่นวายยังไงแล้วผมแอบทำสกปรกเลอะเทอะยังไงเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าผมมีผู้ช่วยอย่างดีนี่เลยครับเครื่องดูดฝุ่น Shark รุ่น Shark CleanSense IQ Plus ครับเครื่องนี้เนี่ยนะครับผมต้องบอกว่าเขาน่าสนใจมากเพราะว่าเขามาพร้อมกับระบบ Auto Empty Dock ครับทำความสะอาดตัวเองได้ทำยังไงล่ะครับก็คือหลังจากที่เราดูดฝุ่นไปเรียบร้อยแล้วเราก็เอากลับมาที่แท่นชาร์จซึ่งเขาจะทำหน้าที่ทันทีเลยนะครับในการกักเก็บฝุ่นที่เราดูดเอาไว้เนี่ยกลับเข้าไปในถังเก็บฝุ่นครับ และสามารถทำต่อเนื่องได้ถึง30วันสบายเลยพอฝุ่นเต็ม30วันเราค่อยเอาไปทิ้งครับและที่สำคัญนะครับคนที่เป็นภูมิแพ้ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเขามีแผ่นกรองเฮปป้าซึ่งช่วยลดสารก่อภูมิแพ้ให้กับเราครับเจ้าเครื่องดูดฝุ่น Shark CleanSense IQ Plus เนี่ยนะครับเขามาพร้อมกับเทคโนโลยีทำความสะอาดอัจฉริยะ 4 แบบด้วยกันเลยนะครับแบบแรกเลยคือเทคโนโลยี Dust Detect ครับช่วยปรับกำลังการดูดอัตโนมัติตามปริมาณฝุ่นและสิ่งสกปรกที่เขาตรวจเจอนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับอันนี้เนี่ยนะครับเป็นการดูดบนพื้นปกติครับ โอ้โห แรงดูดเขาดีมากเลยนะครับแล้วเขาก็ยังมีแปรงขนนุ่มเล็กๆเนี่ยนะครับที่ช่วยเก็บฝุ่นละเอียดได้อย่างดีเยี่ยมเลยจริงๆดูสิครับ ไหนๆหยิบเครื่องนี้มาแล้วนะผมจะต้องไปจัดการกับขนของเจ้าแก๊งขนฟูกันแล้วล่ะครับ และนี่คือผลงานของแก๊งขนฟูของผมครับเอาจริงๆนะปกติขนไม่ร่วงขนาดนี้แต่วันนี้น่าจะอยากพิสูจน์การทำงานของ Shark CleanSense IQ Plus ที่ช่วยให้การทำความสะอาดผมนั้นง่ายขึ้นเพราะว่าอะไรรู้ไหม เขามีเทคโนโลยีที่เหมาะกับผมและก็คนเลี้ยงสัตว์มากๆ เทคโนโลยีในการป้องกันขนพันกัน ปกติแล้วเนี่ยครับเวลาเราดูดฝุ่นเนี่ยไอ้เจ้าเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยมันจะมีปัญหากับการที่เส้นขนหรือว่าเส้นผมเนี่ยมันจะพันกับไอ้แปรงต่างๆ แต่ว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยนะครับเขามีซิลิโคนยืดหยุ่นทำหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้เส้นขนเนี่ยเข้าไปพันในขนแปรง brush roll นั่นเอง ที่ผมชอบอีกอย่างคือเขามีระบบ Multiflex สามารถปรับโค้งงอได้ 90 องศาครับ เพียงแค่กดปุ่มนี้ปุ๊บเรียบร้อยเลย แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะชอนไชเข้าไปดูดได้ทุกซอกทุกมุมโดยที่ไม่ต้องก้มให้ปวดหลัง เขามีแสงสว่างในตัวด้วยนะครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจจับฝุ่นได้ดียิ่งขึ้น เขาเพิ่มแรงดูดมากกว่าปกติถึง 2.5 เท่าเลยนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะดูดฝุ่นตามขอบมุมแบบนี้มันเป็นเรื่องยากเพราะว่าแรงไม่ค่อยถึง แต่ว่าเจ้าเครื่องนี้ ช่วยให้การดูดฝุ่นของเราเป็นเรื่องง่ายทีเดียวครับ เขายังมีเทคโนโลยี Floor Detect ช่วยปรับกำลังดูดอัตโนมัติให้เหมาะกับชนิดของพื้นที่ที่ตรวจพบครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นพื้นหินขัด และตรงนั้นเป็นพรมนะครับ ก็ปรับกำลังดูดให้แตกต่างกันออกไปเลยครับ ตามพื้นที่ที่ตรวจพบ ตั้งแต่มีเจ้าเครื่องนี้เนี่ยนะครับ เรื่องทำความสะอาดบ้านสำหรับผมเป็นเรื่องง่ายไปเลยครับ เพราะว่าเขามีฟังก์ชันตอบโจทย์ครบครันเลย และที่ผมชอบมากคือระบบ Auto Empty Dock ทำความสะอาดตัวเองได้ ใช้งานก็ง่าย และก็ยังเบาที่สำคัญดีไซน์สวยมาก ผมจะวางตรงไหนของบ้านก็ได้ครับ ไม่ว่าผมจะงานยุ่งขนาดไหน แต่ว่าเจ้าแก๊งขนฟูเนี่ยก็ทำให้ผมผ่อนคลายอย่างที่เห็นนี่แหละครับจริงไหมลูก และผมยังมีตัวช่วยให้การทำความสะอาดบ้านไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป อย่างเครื่องดูดฝุ่น Shark รุ่น Shark CleanSense IQ Plus นี่อีกด้วยครับ สนใจเข้าไปดูในเว็บไซต์ sharkninja.co.th ได้เลยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเขามีส่วนลดพิเศษให้ด้วย สแกน QR Code หน้าจอได้เลยครับ